ค่ะยังอยู่กับเกาะกระแสโลกนะคะในช่วงสีสันค่ะ ช่วงนี้เริ่มต้นด้วยเรื่องหวาดเสียวดีกว่าค่ะไปทำความรู้จักกับเด็กผู้หญิงนะคะวัยเก้าขวบสองคนที่พวกเธอเนี่ยเพิ่งจะปฏิบัติภารกิจเสี่ยงตายกัน
อืมครับ
เป็นภารกิจท้ามฤตยูค่ะด้วยการยืนทรงตัวบนเครื่องบินใบพัดขนาดเล็กค่ะ
อืม ครับ อืมครับที่เธอเอาชีวิตไปเสี่ยงบนใบพัดเครื่องบินแบบนี้นี่ไม่ใช่เล่นๆนะครับเธอต้องการที่จะรณรงค์นะครับให้ผู้คนเนี่ยตระหนักถึงโรคเอ่อเขาเรียกว่าโรคกล้ามเนื้อเสื่อมนะครับที่ตอนนี้เนี่ยพบมากเลยในเด็กนะครับรวมถึงเธอเนี่ยต้องการที่จะเรี่ยไรเงินนะครับเพื่อที่จะนำไปรักษาเด็กที่ป่วยด้วยโรคนี้นั่นเองนะครับก็ไปติดตามกันเลยครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ สาวน้อยวัยเก้าปี สอง คนนี้ค่ะ คือโรส พาเวล แล้วก็เฟลมบรูเวอร์ค่ะ ทั้งคู่เป็นญาติสนิทกัน แล้วก็เพิ่งจะจับมือกันปฏิบัติภารกิจท้ามฤตยู ด้วยการยืนบนปีกของเครื่องบินใบพัดค่ะ ภารกิจนี้นะคะเกิดขึ้นในแคว้นกลูเชสเตอร์เชียร์ของอังกฤษค่ะ จนเธอสองคนเนี่ยตอนนี้ได้รับบันทึกลงสถิติโลกไปเรียบร้อยแล้ว ว่าเป็น เด็กที่สามารถทรงตัวนะคะบนปีกเครื่องบินหรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า wing walkers ที่มีอายุน้อยที่สุดในโลกค่ะ
ครับจุดประสงค์หลักของภารกิจครั้งนี้ไม่ได้ทำขึ้นเพื่อสร้างชื่อเสียงแต่อย่างใดนะครับแต่เพื่อเรี่ยไรเงินเพื่อไปช่วยเหลือเด็กที่ป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้อเสื่อม
อืม ค่ะ
ซึ่งเป็นโรคร้ายแรงที่มักจะเกิดขึ้นในเด็กผู้ชายนะครับแต่อาการเนี่ยจะเริ่มปรากฏให้เห็นเมื่อมีอายุมากขึ้นและอาจรุนแรงจนไม่สามารถขยับกล้ามเนื้อเนี่ยส่วนต่างๆได้เลยครับ
อ่าทั้งนี้ค่ะสาวน้อยสองคนนี้ค่ะได้รับการฝึกมาอย่างดีจากสมาชิกในครอบครัวของพวกเธอเองที่ถ่ายทอดความสามารถในการทรงตัวบนเครื่องบินแบบนี้จากรุ่นสู่รุ่นค่ะและนักบินในวันนี้ทั้งคู่เลยเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนแต่ว่าเป็นคุณปู่สองคนของพวกเธอเองนะคะที่เป็นนักบินมืออาชีพอยู่แล้วค่ะ
อืมครับซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ทั้งคู่นะครับปฏิบัติภารกิจต่อหน้าสาธารณชนแล้วก็ทำได้อย่างน่าประทับใจด้วยพาเวลบอกว่าพวกเธอมีสัญญาณนะครับลับเนี่ยบ่งบอกว่าเวลาว่าถ้าเกิดจะเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยเพื่อนักบินเนี่ยที่จะได้รับรู้นะครับแต่กรณีเช่นนั้นเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเธอชอบทำกิจกรรมแบบนี้แล้วก็มั่นใจในตัวเองมากด้วยเหมือนกันครับ
อืม ค่ะ ค่ะและนี่คงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายนะคะที่เราจะได้เห็นคู่ดูโอเขาจับมือปฏิบัติภารกิจท้ามฤตยูอย่างนี้ค่ะเพราะทั้งคู่เนี่ยบอกว่าติดใจแล้วก็ตอนนี้ค่ะจะตั้งใจนะคะฝึกฝีมือให้เชี่ยวชาญกว่านี้ก่อนที่จะเริ่มภารกิจครั้งใหม่ค่ะ
ครับก็ถือว่าความกล้านี้ก็น่าชื่นชมอยู่แล้วนะครับ
อืม ค่ะ
ยิ่งสิ่งที่เขาเด็กสองคนนี้ทำนี่ต้องบอกว่าน่ายกย่องด้วยเพราะว่านึกถึงคนอื่นด้วยนะครับ
อืม อ๋อใช่แล้วค่ะ แล้วก็ความสามารถแบบนี้นะคะสามารถส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นได้เลย
อืมครับ
นึกถึงตระกูลวาเลนด้าเหมือนกันนะคะ ตระกูลนั้นเนี่ยก็เป็นนักไต่เชือกมืออาชีพทั้งตระกูลเหมือนกันค่ะ
ครับ อืม เอาละครับ คราวนี้เราจะไปกันที่สวนสัตว์ในกรุงลอนดอนกันบ้างนะครับ ถึงเวลาสำหรับสมาชิกในสวนสัตว์แล้วนะครับ
ค่ะ
ทุกตัวเลยนะครับ จะต้องเข้ารับการตรวจสุขภาพประจำปีนะครับ
อือหือ
เพื่อดูว่าตัวไหนเล็กลงหรือว่าโตขึ้นกันบ้างนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ คือเรื่องนี้นะคะดูเหมือนเป็นเรื่องขำขัน แต่ว่าความจริงแล้วทางการแพทย์เขาบอกสำคัญมากๆเลยจะได้รู้ว่าสัตว์เนี่ยป่วยหรือเปล่า
ครับ
หรือว่าตัวไหนน้ำหนักมากไปก็ต้องควบคุมน้ำหนักมันจะได้มีชีวิตอยู่แบบสุขภาพแข็งแรง
อืม ครับ
แล้วก็อยู่กันไปอีกนานๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันค่ะ
ครับกบสายพันธุ์แอฟริกาตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งในสัตว์ที่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เนี่ยดีมากเลย เพราะว่ามันมันเนี่ยยอมอยู่นิ่งๆบนตาชั่ง แตกต่างจากเจ้างูหลามนะครับ แล้วก็กบสีเขียวตัวจิ๋วที่พยายามกระโดดลงจากเครื่องชั่งอยู่ตลอดเวลา นี่คืองานหนักประจำปีของเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ในกรุงลอนดอนนะครับ ที่จะต้องชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงของสัตว์ทุกๆตัวเลยครับ
ค่ะ คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ต้องพยายามหาเทคนิคมาหลอกล่อให้สัตว์ทุกตัวยอมก้าวขาขึ้นตาชั่งให้ได้
อืม
ส่วนการวัดส่วนการวัดส่วนสูงค่ะ ก็ต้องใช้อาหารมาล่อ อย่างเจ้าเสือสุมาตราตัวนี้ เจ้าหน้าที่เขาใช้เนื้อชิ้นใหญ่ๆเลย คือมาล่อให้มันยืนค่ะ ไม่เช่นนั้นเนี่ยคงไม่มีทางรู้เลยว่ามันสูงถึงหกฟุตหกนิ้วค่ะ
โอ้ครับหนึ่งในเจ้าหน้าที่นะครับบอ กว่าชั่งน้ำ
If we have no idea how heavy they are fluctuating, you know, if their weight is fluctuating from a
หนักวัด ส่วนสูงเป็นเรื่องที่ จำเป็นนะครับเพราะจะ บ่งบอกถึง สุขภาพของสัตว์แต่ละชนิด
daily or weekly basis, you know, it could be some kind of medical condition.
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะ เปรียบเทียบน้ำหนัก ของสัตว์ที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาติ
Um, if we then bother weighing them, then,
นะครับหากน้ำหนักเกินมาตรฐานก็จะได้
you know, is we
อืม
know.
ปรับลดอาหาร
So
ได้ทัน
we keep, we, we always try
เวลานะครับ
ค่ะและสำหรับ
to weigh our animals, measure them, you know, any growing animals, you know, because
สัตว์ในสวน สัตว์นะคะ คือ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีน้ำหนักมากกว่าน้ำ
height and weight as well as age, um,
มากกว่าเกณฑ์และกันถ้าไปเทียบกับสัตว์ที่ อยู่ด้านนอก
they're always generic kind of um,
เพราะพวก มันไม่ค่อยได้มีโอกาสขยับเขยื้อนเท่า
uh, windows you have to be in.
ไหร่ค่ะและบางครั้งคือ ผู้คุมเนี่ยก็อาจจะใจดีหรือว่า
Um, and if and if these go out the windows, they, they will notice some kind of issue.
คนที่มาใน สวน สัตว์คือบางทีก็อาจจะให้อาหารมาเนื่องจากว่าสงสาร หารู้ไหมนะคะว่าการให้อาหารหรือว่าขนมแบบนี้นอกเหนือจากเวลาที่มันควรรับประทาน จะเป็นการทำลายสุขภาพทีละเล็กทีละน้อยค่ะ
ครับสัตว์ในสวนสัตว์กรุงลอนดอนแห่งนี้นะครับมีทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหกพัน ตัวนะครับแต่ตัวที่สร้างสถิติหนักที่สุดในสวนสัตว์แห่งนี้ก็คือเจ้านาโอมินะครับแหมชื่อเหมือนนางแบบนะครับเป็นอูฐพันธุ์แบคเทรียนนะครับมีน้ำหนักมากถึง
อืม ค่ะ อืม
หกร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัม
ค่ะ
แม้แต่ตอนขึ้นชั่งน้ำหนักนะครับยังตั้งหน้าตั้งตากินอยู่เลยครับ
อืม ค่ะก็เป็นภาพน่ารักน่ารักนะคะจากสวนสัตว์ในกรุงลอนดอนนำมาฝากกัน แต่ว่าดูแล้วคือสุขภาพของแต่ละตัวเนี่ยต้องบอกว่าสมบูรณ์แข็งแรงจริงๆค่ะ
อืมครับ อืมครับเห็นสัตว์ในสวนสัตว์ในกรุงลอนดอนแล้วอิจฉาเหมือนกันนะครับอย่างข่าวล่าสุดเนี่ยคิงคองในสวนสัตว์พาต้านะครับโดน
อืม ค่ะ อืม
ขังอยู่เนี่ยอาหารแทบจะไม่ได้กินบางวันมีอาหารหนูยังแย่งไปกินอีกนะครับยังไงก็ดูแลกันนิดหนึ่งนะครับเอาละครับกรุงโตเกียวนะครับแหมที่ที่หลายคนอยากจะไปเที่ยวนะครับรู้กันนะครับว่าเป็นสถานที่ที่มีที่ดินราคาแพงมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ อ๋อใช่แล้วค่ะ
เรื่องของการหาที่จอดรถนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับยากแสนยาก
อืม ค่ะ
นอกจากรถแล้วนะครับเดี๋ยวนี้รถจักรยานยังหาที่จอดยากเลยนะครับถึงกับมีการสร้างที่จอดรถจักรยานนะครับไว้ใต้ดินเลยนะครับแล้วไม่ใช่จอดกันฟรีๆนะครับเดือนหนึ่งเสียเงินถึงห้าร้อยเจ็ดสิบบาทเลยเพื่อเป็นค่าจอดนะครับ
อือฮึ ค่ะ อือหือ ค่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเขาจะจอดจักรยานใต้ดินแบบไหนค่ะ
ครับ
และนี่ก็คือเนื้อหาของเกาะกระแสโลกทั้งหมดในวันนี้ค่ะ ท่านผู้ชมติดตามรายการได้ทุกวันนะคะ จันทร์ถึงศุกร์ สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป แล้วก็รีรันช่วงกลางคืนค่ะ ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาที รวมถึงรับชมย้อนหลังได้นะคะ ในเว็บไซต์ ยูทูบ ดอท คอม search คำว่าเกาะกระแสโลก Media News แล้วก็ร่วมพูดคุยกับรายการเราค่ะ ผ่านแฟนเพจ Facebook เกาะกระแสโลก Media News Channel ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันชื่นจิตคุณอิทธิเดชและทีมงานทุกคนขอบพระคุณในการติดตาม แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
And I press the green button.
回転しながらスピーディーに収納されていきます。